คู่แรกของปีนี้มาแล้วครับ ไปดูกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับกับรองเท้าวิ่งคู่แรกของปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับของผมเองนะครับก็อยู่ในกล่องนี้แล้วนะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็คงเห็นในทั้งใน Facebook แล้วก็หน้าปกนี่แหละ เออ ก็รู้แล้วแหละว่ารุ่นอะไรนะครับ โชว์เลยนะครับ และนี่ก็คือ Adidas Evo S L ATR หรือว่า All Terrain นั่นเองนะครับ เหตุผลง่ายๆที่เลือกคู่นี้มีไม่เยอะเลยครับ เดาออกไหม หล่อ หล่อแบบโคตรหล่อ หล่อแบบหล่อไม่บรรยะบรรยังเลยอ่ะ ให้ดูรอบๆก่อนเนาะหน้าตาดีมากนะ หน้าตาดีมาก ต้องบอกก่อนครับว่า Evo S L ATR เนี่ย All Terrain เนี่ยเปิดตัวตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเดือนที่แล้วเนาะแล้วก็ผมเองเนี่ยได้มีโอกาสไปลองด้วยนะเออตอนแรกไปเจออีก สอง สีพิเศษอะที่ขายเฉพาะที่ เจ ดี Sport นะครับสีน้ำเงินกับสีดำลายลาย silver อะเออก็จะโดนแล้วนะ แต่บังเอิญไปลองที่ เจ ดี มาเนี่ยปรากฏว่าก็ยังรู้สึกว่ามันด้วยความที่ผมอ่ะค่อนข้างมีปัญหากับ Evo S L ตั้งแต่รุ่นปกติแล้วครับ เวลาวิ่งละมันมันเหมือนจะบิดในนิดนึงนะครับ ตอนไปลองที่ร้านเนี่ยก็รู้สึกว่ามันบิดบิดเหมือนกันนะ ก็เลยแบบเออไว้ก่อน จนเจอสีนี้ ปีนี้เปิดตัววันที่ หนึ่ง มกราด้วยสีนี้อดใจไม่ไหวครับ ไปที่ Ari Running เลยนะครับ แล้วก็จัดมานั่นเองเพราะว่าโหมันเป็นสีที่ลงตัวแล้วก็หล่อมากๆเลยนะครับอ่ะพูดตั้งแต่ต้นคลิปเลยครับ ราคาก็แพงกว่า Evo S L สองร้อย เนอะ Evo S L ปกติ ห้าพันแปดร้อย สำหรับ All Terrain นะครับ ราคา หกพัน บาทนะครับ ก็แพงกว่า สองร้อย ด้วยอะไรด้วยยางด้วยมั้งเออแล้วก็วัสดุมันมีหลายจุดที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเริ่มทำความรู้จักกันเลยละกันเนาะเริ่มจากตัว upper upper จะเป็นแบบตะข่าย เป็นผ้าตะข่ายแบบ rip stop อะครับ ก็คือเป็นผ้าเหมือนกันน้ำเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะ เป็นลายแบบ square ลายตาราง แต่ว่าเป็นผ้าแบบกันน้ำไม่เหมือนเดิมเนาะไม่เหมือนตัว Evo S L ปกตินะครับ ที่เป็นแบบลักษณะตะข่าย mesh เนาะแต่อันนี้เป็น rip stop กันน้ำได้ประมาณหนึ่งเขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ water repellent เนาะเขียนไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือป้องกันน้ำได้ประมาณหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าตัว Evo S L ATR เนี่ยผมมองว่าเป็นรองเท้าที่แบบ Hybrid อ่ะเออ Hybrid นิดนึงก็คือมันสามารถวิ่ง trail แบบ light trail หรือว่าผมมองว่าวิ่งแบบ cross country อย่างเงี้ยที่เป็นทางดินทางแบบที่ไม่ได้เป็นเทคนิคปีนป่ายอะไรมากเนี่ยผมว่าคู่นี้ไปสบายๆนะครับ หรือวิ่งถนนวิ่งแบบ city run เออวิ่ง city run ถนนกทมต่างๆเนี่ยคู่นี้ผมว่าเหมาะเลย ถือว่าวิ่งถนนได้เดี๋ยวก็ค่อยไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ หน้าผ้าตรงเนี้ยผมเชื่อว่านอกจากกันน้ำได้ประมาณหนึ่งเนาะยังน่าจะเปื้อนยากอ่ะเออพูดง่ายๆว่าอย่าง Evo S L ในรุ่นแรกเนี่ยโอ้โหโดยเฉพาะสีขาวนะเห็นเพื่อนๆแบบใส่กันมอมอ่ะแล้วซักไม่ค่อยออกด้วยเออประเด็น แต่ตัวนี้ก็คือปรับปรุงมานะครับ เปลี่ยนให้มันแบบ เอ่อกึ่งกึ่ง trail นิดหนึ่งละกันนะครับ บริเวณด้านหน้าจะเป็นลักษณะเป็นแบบเหมือน toe guard ตรงเนี้ย toe guard stone guard แบบเป็นปุ่มๆเลย ชิ้นมันจะใหญ่หน่อยเนาะเป็นยางตรงบริเวณเนี้ยเป็นยางนะครับ แล้วก็มีปุ่มๆหนามๆนะครับ ป้องกันการเตะเออเวลาวิ่ง trail วิ่งอะไรแล้วไปเตะหินเตะดินอะไรเงี้ยครับหรือว่า วิ่ง city run ไปเตะฝาท่อเตะฟุตปาทอะไรเงี้ยก็ safe หรือว่าป้องกันได้ประมาณหนึ่งนั่นเองสำหรับเจ้า Evo SL ATR นะครับถัดมาที่เชือกรองเท้าก็เปลี่ยนไปเนาะเชือกรองเท้าใน Evo SL อาจจะเป็นแบบเชือกเป็นเหมือนผ้า cotton เส้นเล็กๆเออเป็นผ้า cotton เส้นเล็กๆ ปกติเหมือนแบบเชือกในตระกูลพวก Adizero ทั่วไปนะครับแต่เนี่ยจะเป็นเชือกแบบบางๆ แล้วก็มีตะขอตะขอหยักๆเออบางขึ้นเบาขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องการมัดก็ทำได้ดีทำได้แน่นขึ้นด้วยนั่นเองเนาะตัวลิ้นรองเท้าเป็นแบบ gusset tongue นะครับยึดกับตัวรองเท้าด้วย แล้วก็จะเป็นลักษณะเป็นแผ่นบางๆตรงกลางจะมีเป็นแกนแล้วก็มีเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนเป็นห่วง เนาะห่วงแบบเอาไว้แขวนมั้งเนี่ยเอาไว้แขวนเอาไว้แบบช่วยดึงใส่ก็ได้เออความยาวลิ้นผมว่า เพิ่มขึ้นมาเนาะตัว Evo SL เนี่ยผมว่าลิ้นมันสั้นแบบพอดีเป๊ะไปนิดนึงนะครับแต่ตัวเนี้ยตัวลิ้นก็คือได้เพิ่มขึ้นมายาวๆขึ้นมานะครับลิ้นไม่เหมือนเดิมนะรอบๆข้อเท้า heel counter เป็นโครงแข็งเนาะบริเวณ collar ก็บุฟองน้ำมาประมาณหนึ่งก็เหมือน Evo SL นั่นแหละครับแต่ว่าจุดที่เพิ่มขึ้นมาก็ตัวหูหิ้วตัวเนี้ย เนาะเพิ่มหูหิ้วขึ้นมานะครับเอาไว้เป็นแบบ pull tab เอาไว้หิ้วด้วยแล้วก็ใส่พวกเขาเรียกอะไรอะ garter เหรอเออที่เป็นแบบตัวตัวเหมือนผ้าคลุมอ่ะกันหินเข้าไปในเท้าอ่ะเออก็สามารถใส่เข้าไปได้ด้วยนั่นเองเนาะด้านข้างก็จะมีระบุชื่อรุ่น Adizero Evo SL ATR ตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นสเปคภาพรวมด้านบนด้านบนทั้งหมดของเจ้า Evo SL All Terrain นั่นเองถัดมาที่พื้นโฟมชั้นกลางนะครับพื้นโฟมชั้นกลางก็เป็นโฟมเดิมนะครับเป็นโฟมเดิมก็คือ Lightstrike Pro นั่นเองนะครับเป็นโฟมรุ่นท็อปสุดของทาง Adidas นะครับ Lightstrike Pro ตัวนี้ก็เป็นโฟมตัวเดียวกับ Evo SL เลยนะครับความสูง Stack Height ก็ ผมไม่มั่นใจนะแต่ในสเปคที่ผมลองดูในต่างประเทศเนี่ยคือ สี่สิบ กับ สามสิบสามจุดห้า drop หกจุดห้า ก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ก็คิดว่ามีความมีความสูงเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ตัว น้ำหนักเออชั่งน้ำหนักก่อน คู่นี้ไซส์เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสอง กรัมครับสองร้อยหกสิบสอง กรัมก็น้ำหนักมากกว่าตัว Evo ปกติประมาณสามสิบ กรัมได้มั้งเออ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมนะครับก็เนื่องจากตัวหน้าผ้ายางอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูนั่นเองนะครับ ตัวลักษณะการออกแบบโฟมก็เหมือนเป็นพิมพ์เดียวกันเลยอ่ะตรงนี้ก็จะเว้าหน่อย ตรงบริเวณตรงนี้ก็จะเว้าหน่อยเหมือนเป็นพิมพ์เดียวกับตัว Evo SL เลยนะครับเปิดมานี่คือจุดเด่นเลยของ ATR All Terrain นะครับก็คือพื้นยาง outsole นะครับยาง outsole ก็จะเป็น Continental นะครับ Continental ที่เป็นดอกยางแบบ Light Trail อ่ะเออเป็นปุ่มๆแหลมๆดอกยางนะครับความสูงดอกยางก็ หนึ่งจุดห้า มิลก็ trail อ่อนๆ light trail นะ trail อ่อนๆหรือว่าผมว่าเหมาะกับ cross country อ่ะเออที่เป็นทางดินทางลูกรังที่ไม่ใช่แบบหินดูดูลุยๆมากอ่ะผมว่าโอเคเลยเพราะว่ามันให้เป็นยางแบบเต็มๆมาแต่ก็ยังมีส่วนเปลือยโฟมอยู่นะจุดเดิมเลยเนาะจุดนี้ที่แบบถลอกถลอกกันบ่อยๆเนี่ยตรงปลายนะครับแล้วก็เว้าตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าไปลุย trail หนักๆผมว่าโฟมพวกนี้ก็มีโอกาสแบบ พังเหมือนกันนะเออเพราะฉะนั้นก็เอาไว้วิ่งแบบ light trail ชิวๆนะครับแต่ดอกยางก็ น่าสนใจดอกยางน่าสนใจผมว่าคู่นี้แบบเป็นรองเท้า Hybrid อะที่วิ่งที่ไหนก็ได้เนาะไม่ได้เน้นแบบความเร็วความซิ่งเหมือนในรุ่น Evo SL รุ่นเดิมนั่นเองเนาะเอาละครับตอนนี้ผมก็ลองสวมใส่นะครับเจ้า Adidas EVO SL All Terrain เรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มจากเรื่องไซส์ก่อนเลยแล้วกันเนาะเรื่องไซส์เนี่ยผมคิดว่าตรงไซส์ได้เลยเนาะส่วนตัวผมเท้ากว้างนะแต่คิดว่าตรงไซส์ได้เลยเนื่องจากว่าความยาวเนี่ยผมคิดว่าพอดีเลยความยาวเหลือแบบนิ้วทาบเลยเนี่ยถ้าไม่รู้สึกไปเองเนาะเพราะว่า Evo SL รุ่นปกติผมไม่อยู่แล้วนะ ผมรู้สึกว่ามันยาวกว่า Evo SL ด้วยซ้ำนะนิดนึงอ่ะเออใน Evo SL รุ่นปกติเนี่ยผมสามารถใส่ได้ทั้งสองไซส์อ่ะเก้า ยู เอส ก็ได้หรือ เก้าจุดห้า ก็ได้นะครับเพราะว่าอยากสบายก็เพิ่มไซส์นะครับอยากพอดีกระชับก็เก้าเนาะตรงไซส์แต่สำหรับตัว All Terrain ตัวเนี้ยผมคิดว่าใส่ตรงไซส์ได้เลยนะตรงไซส์ได้เลยนั่นเองนะครับความยาวพอดีแต่ยกเว้นนิดนึงแล้วกันถ้าใครที่มีหน้าเท้ากว้างเนาะหน้าเท้ากว้างกลางเท้ากว้างหน่อยเนี่ยหรือว่าเนื้อเท้าเยอะๆตรงเนี้ยมันอาจจะกระชับหน่อยส่วนตัวของผมเนี่ยพอดีเป๊ะ ตรงเนี้ยของผมคือพอดีพอดีแบบเป๊ะๆเลยอ่ะเออเนี่ยเห็นไหมเท้าเนี่ยแบบเนื้อเท้าอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับแต่คิดว่าถ้าเพิ่มไซส์เนี่ยผมว่าน่าจะยาวจนเกินไปนะครับเพราะนั้นเรื่องแรกก็เป็นเรื่องไซส์นั่นเองนะครับเรื่องต่อไปเรื่อง feeling feeling เนี่ยผมรู้สึกว่า มันเหมือนจะมีความแน่นขึ้นกว่ารุ่นปกตินิดนึงแหละเนื่องจากว่าตัวตัวยางอ่ะมันเป็นยางแบบ all terrain เนาะเป็นยางปุ่มๆแล้วเพราะนั้นมันก็เลยอาจจะมีความแน่นขึ้นนะครับแต่ว่าก็ยังเจอแบบ เจอแบบความนุ่มแน่น firm จากทางโฟม Lightside Pro อยู่นะเพียงแต่ว่า เอ่อนิดนึงแล้วกันถ้าใครที่มีอาการเท้าล้มเนี่ย ผมว่าก็อาจจะยังเจออาการบิดในอยู่นะยังมีอาการบิดในเหมือนรุ่นปกติแต่ว่าน้อยลงผมรู้สึกว่าน้อยลงเนื่องจากว่าตัวยางยางที่มันมีความหนาขึ้นเนี่ยรองรับน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงตัว upper ใหม่เนาะ upper ใหม่เนี่ยมันก็เลยทำให้มีความมั่นคงขึ้นกว่าเดิมแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะยังเจออาการบิดอยู่บ้างนั่นเองนะครับส่วน feeling เออผมว่าในเรื่องความมั่นคงอาจจะดีขึ้นด้วยนะอาจความมั่นคงอาจจะดีขึ้นเนาะการที่แบบเจอปัญหาเมื่อยข้อเท้า เมื่อก่อนในรุ่นปกติเนี่ยผมว่าน่าจะลดลงเพราะว่าตัวตัวตัวยางมันแน่นขึ้นนั่นเองเนาะ มีความรู้สึกแปลกๆนิดนึงตรงนี้ ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามัน มันนูนๆลอยๆตรงนี้ว่ะแบบด้านนอกเนี่ยเออตรงเนี้ยตรงเนี้ยรู้สึกว่าสองข้างเลยแบบว่าเออรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันลอยๆอาจจะอาการบิดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่มันไม่เหมือนตัวปกติอะรุ่นปกติรู้สึกว่าวางได้เต็มเนาะแต่ตัวเนี้ยรู้สึกว่า ตัวโฟมบริเวณเนี่ยผมรู้สึกว่ามันลอยๆนิดนึงเออมันเหมือนรู้สึกนูนๆอ่ะเหมือนดันๆปกติเราจะเจอปัญหาดันอุ้งใช่ไหมแต่อันนี่ดันตรงนี้ งงไหมเออไอ้นี่มันดันตรงเนี้ยเออรู้สึกอย่างนั้นนิดนึงนะครับก็ เดี๋ยวต้องไปลองวิ่งลองใช้งานก่อนเนาะลองใช้งานก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันเนาะอันนี้ก็มา พูดให้ฟังสั้นๆก่อนแล้วกันกับ feeling ของการ on feet นะครับเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันสั้นๆอีกนิดนึงครับ คลิปนี้ถือว่าเป็น อี พี หนึ่ง Unbox แล้วก็มาเล่าถึงสเปครวมไปถึง sizing feeling ของการใส่ครั้งแรกให้ฟังก่อนประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว รีบไปทดลองใช้งานแล้วเอามาเล่าให้ฟังอีกครั้งใน อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับกับเจ้า Adidas EVO SL All Terrain นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครเพื่อนจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ